แฟนคลับร้องทัก อาเล็ก ตื่นเต้นหนักมาก อวดภาพน้องอาคิน ลูกชายคนแรก เป็นหนุ่มเนื้อหอมอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ สำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ อาเล็ก ธีรเดช และดูเหมือนว่าตอนที่โสดความฮอตจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ล่าสุดอินสตาแกรมของอาเล็ก ธีรเดช เจ้าตัวได้โพสต์ภาพของตัวเอง ถ่ายคู่กับเบบีตัวน้อย มีนามว่าน้องอาคิน ซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อน เป็นหลานคนแรกของกลุ่ม โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า น้องอาคิน ลูกคนแรกของกลุ่มเพื่อน ลูกเพื่อนก็เหมือนลูกเรา หลังจากนั้นได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวบอกให้รีบหาแฟน จะได้มีเบบีกับชาวบ้านเขา